ไม่ต้องซ้ำนะ เด็ก
มะขาม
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 มะขาม ทำ ให้ของไหม
โต๊ะหินอ่อน
วันนี้จะใจความเศร้า
ถ้าใครทำอ่ะอ๋อนี่คุณทำ อันนี้พี่เวียทำอันนี้จะเป็นทำได้เลย
อันนี้ใช่ความเศร้าอะไรนะ
พี่เวียพี่เวีย
นั่งในได้นั่งนอก กิเตะ ไอ้มะพร้าวเอามันฝรั่งฝรั่งนี่ ไอ้แตงโมน่ะไอ้นี่คือน้ำส้มอ้าวน้ำองุ่นไอ้ ไป เดี๋ยวก็เลยไปสั่งเล็ดตัวแทนเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่งเล็ดสมพูสมเปรี้ยว เฮ้ จับหัวหน้าที แล้วก็ดูส่งเล็ดสมพูเอาเนี่ย ก็ไปสนุกไอ้ สนุกไปอะสนุกแคนนะ สนุกแคนไว้อะนะไอ้เหี้ยจริงๆไหม ซันโมไอ้ ซันโว ซันโวไอ้ ไอ้สันโวไอ้สัตว์ กินปีโป้
ไม่ได้
ไอ้อะ นี่ขออยากกินปีโป้
ข่อยอยากกินดีโด
ขออยากกินเมโล ฟุกมา ฟุกมา ฟุกมาพี่จอแล้วฟุกมาครับ ขออยากกินปีโป้
ข่อยอยากกินปีโป้
ขออยากกินปีโป้
ข่อยอยากกินปีโป้
ขออยากกินดีโด
ข่อยอยากกินดีโด
ขออยากกินเมโล
ข่อยอยากกินเมโล
ขออยากกินโอวัลติน
ข่อยอยาก
อินซี อินซี ขออยากกินปีโป้
ข่อยอยากกินปีโป้
ขออยากกินดีโด
ข่อยอยากกินดีโด
ขออยากกินเมโล ขออยากกินโอวัลติน ขออยากกินขนม อยากกินลูกชิ้น ดิมว่ะ ดีสดิวแล้วอะไรวะไอเลน
บางคนก็ไปวันที่1เนี่ยมันก็เลย ไปแล้วกลับวันเนี่ยมาค่ะ รถก็บางเนี่ยไปส่งแล้วค่ะ ส่งไปเนี่ย แต่พูดกับไปแล้วแล้วก็เอาจื่อเก่ายังมีนั่นน่ะส่งไปแล้วนะไปแล้ว เอาพูดไปเรียนแล้วเหรอไปแล้วเขาไปอยู่หอเยอะยังไปเรียนแต่เขาไปรถเขาปวด นกักกันน้อยก็กลัวโดนกักกับไป
ไปแล้วไป ตะวะขนคว้าคนอย่างแล้วแต่ว่าเนี่ยเรียนออนไลน์แล้วเนี่ย
เออเพราะว่าเขากลัวโดนกักไง
แล้วมันเอ๊ะเฮียนอยู่ไหนไปบุญอ่ะ
ทีเดียว
ปิดเนี่ย
บางคนก็ไปแต่เดือนแล้ว
ไปส่งตะวาเนาะ ว่าเอาอย่างไปส่ง
ก็เลยมาถามว่ามันจะต้องเอาจะได้อัน
ตอนเนี้ยถ้ามันยังอยู่บ้านนะเอาไว้ก่อน
ท่านจะไปอยู่กันแล้วกันหมอ
เพราะว่าไอ้ เราบ่ครบก็ต้องหาแหม หากลุ่มใหม่แหมหาแหมก็จะช่วงอายุท่าน นี่สละชี้ข้อมูลคนเดียวไหนๆขอแค่ข้อมูลอันนั้นนะ ดีบดีเพิ่งอสมที่ของไก่ของมันเองของก่อนนั่นเนี่ยที่ข้านยุ่งก็เลยขอข้อมูลเลยอย่ากี้คนเดียว
จะได้ไม่ต้อง
เอออย่าได้ประทาไปเนี่ยประจางเข้าบ่ได้อย่างปัญหามันนัก
วุ่นวาย